สวัสดีครับ สวัสดีครับผม น้องบอย น้องแตนครับผม
สวัสดีค่ะ
น่าชวน
ค่ะ
สวัสดี
มาเป่าทุกวันนะพี่สุวิทย์
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่า
หูเบาบิว
ค่ะ โอ้โห
เลยนี่นะนะ
บทเพลงพระราชนิพนธ์
โอ้เคลิมเลย
ครับผม
ค่ะ
ได้รุ่ง
ได้รุ่งใช่เหมาะกับยามเช้ามากๆครับ
ใกล้รุ่ง
ครับ
พี่สุวิทย์พี่แดงครับ
โอ้โห ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
จ้างมาร้องมาเป่าให้ฟังทุกเช้าดีไหม
ดี
คึกคักเนาะ
นะฮะ
คุณจ่ายเงินนะ ปกตินี่รู้ไหมว่าค่าตัวเท่าไหร่
ให้มาทุกวันก็มานะอ่ะถ้าให้
อ่า
โอ้โ
มา
มา
ห
ได้ข่าวเมื่อคืนนอนตีสามตีสี่
เป่าก่อนเข้ารายการค่ะ
เมื่อคืนตีตีห้าสี่นอนตีห้า
แล้วแล้วไม่ได้นอนเลย
ก็
มาเลย
มาเลยครับมาเลยครับก็
คือพี่โก้เคยบอกว่าเวลามีงานเช้าเนี่ยไม่นอนดีกว่าเพราะว่าถ้าปลุกขึ้นมางัดจากเตียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะขึ้นละ
ครับ นะฮะ
ครับผม
วันนี้พี่โก้เรามานะฮะในฐานะตัวแทนประเทศไทยเมื่อวานนี้แคนดี้มาเฟียมาจากเกาหลีใต้นะฮะวันนี้พี่โก้ในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะครับไปที่โคเปนเฮเกน
อืม
ก็เรียกว่าเป็นความภูมิใจอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างของคนไทยนะครับอาจจะมีโอลิมปิกอาจจะมีน้องๆไปเต้นที่เกาหลีใต้
เนี่ย ครับ
พี่โก้ก็ชวนพี่โก้มาคุยกันเรื่องความภาคภูมิใจที่เป็นนักแซกโซโฟนที่มีโอกาสได้ไปแสดง
ครับ
อยู่ชิดกล้องไม่ได้ครับ
ในเทศกาลดนตรีแจ๊สที่ยิ่งใหญ่ติดอันดับโลก
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็ต้องถามพี่โก้ไปมายังไง
ก็เอ่อจริงๆ ชื่องานว่า Copenhagen Jazz Festival นะครับ
ครับ
ครับ
ก็มีมากว่า สี่สิบ ปีแล้วล่ะ
โอ้
นะครับ ก็เป็น Jazz Fest ที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งในโลกนะครับ
ครับ
ก็พี่โก้ก็ได้แต่ได้ยินข่าว เพื่อน
ครับ
ครับ
เพื่อนๆกลับมาเล่าให้ฟัง อ่าได้ดูตามในคอนเสิร์ตตาม YouTube ว่าเออโคเปนเฮเกนเนี่ยมัน
ครับ
ครับ
ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเมืองที่โอ้เห็นภาพด้วย
นี่ ครับ
อ่า
เนี่ย
ก็
คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าพี่โก้บอกว่าใหญ่ใหญ่ยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเทศกาลเขาเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยนะครับมีประมาณเป็นสิบสิบเวทีแล้วก็จัดต่อเนื่องกันหกวันเขาบอกมีเป็น
ค่ะ
อืม
ร้อยร้อยโชว์คือเธอเลือกเอาเลยเธอจะ
ค่ะ
ฟังใครเป่าอะไรยังไงหรือร้องอะไรยังไง
น่ ครับพี่โก้ไปหกวันนี้ได้กี่คอนเสิร์ตครับ
เล่นเกือบสิบคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้โห
แล้วก็โชคดีมากครับอ่า ผู้ที่พาพี่โก้ไปเนี่ย
ครับ
ชื่อคุณวิชาติพี่วิชาติจากฮิตแมนฮะพี่วิชาติจิราธิยุทธเนี่ยก็พยายามมากที่จะผลักดันโก้
ครับ
Mister Saxman พี่โก้เนี่ยไปที่เวทีนี้
อืม
ครับ
นะครับ โคเปนเฮเกนแจ๊สลองคิดดูนะครับ Jazz Fest บ้านเราเนี่ยทุ่มหนึ่งเล่นแดดร่มลมตก
อ่า ใช่
ครับ
ใช่ไหมเล่นแต่ที่นู่นสิบโมงเช้า เล่นละ
แล้วที่นู่นเขาเล่นแล้วก็มี เมา ขยะเรี่ยราดไหมพี่
โอ้ น่ารักมากถ้าเราจะได้เห็นภาพจะเห็น
คือบ้านเราภาพเป็นอย่างนั้นเนาะเวลาไปเล่นแจ๊สนะ
จะได้ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันมันเริ่มจะไกลๆนะครับแต่ว่าที่นั่นร้อยเวที ร้อยคอนเสิร์ตต่อวันครับ
ครับอ๋อต่อวันเหรอโอ้ยตาย
คิดดู ต่อวันนะแล้วมีสิบวันนี่คือเป็นพัน
เป็นพันโชว์ใช่ไหม
เป็นพันโชว์นะครับแล้วก็ทุกๆนักดนตรีแจ๊สทั่วโลกจะมาที่นี่
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นจากโคเปนเฮเกนที่เป็นเมืองที่แบบเงียบๆสงบก็กลายเป็นเมืองที่มีสีสันมากเป็นเมืองดนตรี
โอ้เมืองเขาเก๋เมืองเขาสวยอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ไปได้ยังไงครับหลายคนที่มาที่ไปอยู่ดีๆ
อืม
ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินซิ
อยากจะไปเทศกาลเนี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นสิแบบไปโชว์ได้ยังไงอยู่ดีๆแหมมีตั้งเป็นร้อยคอนเสิร์ตอืม
อ๋อไม่ใช่ มีสปอนเซอร์ไหม
ตั๋วที่ซื้อแน่นอนครับ
ฮะ
เงินกระเป๋าตัวเองเลย
จริงเหรอ
เอาเหรอฮะ
ไปเองเลย
ไม่มีสายการบินไหนสนับสนุนพี่ใช่ไหม
อย่างอย่างอย่างอยากได้มาก
อยากได้ไหม นี่นะถ้าผู้บริหารท่านไหนอยากให้พี่เตอร์เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยให้ตั๋วเครื่องบินเลยแล้วปะเข้าไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่
โอ้โห
ฮะ
โก้จะไปโปรโมทให้
เป่าบนเวทีให้ด้วยเอ้ยเป่า
ใส่เสื้อ
เออ
บนเครื่องบินเลย
เป่าทันทีนะครับก็
เออ
ฮะ
จริงๆแล้วพี่พี่วิชาติกับกับพี่โก้นะครับก็พยายามมากที่จะอ่าไม่ใช่พยายามที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วไปได้เลยนะ
ครับ
ครับครับ
โคเปนเฮเกน Jazz Fest เนี่ยมันเป็น Jazz Fest ที่ต้องต้องต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน
ครับ
ครับ
นะครับต้องรู้จักคน
ไม่เจ๋งจริงไม่ได้ไปว่าอย่างนั้นน่ะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
เหมือนอารมณ์หนังเมืองคานส์คุณผู้ชม
อืมอืม
อืม
ถ้าผลงานไม่ได้ดีจริงเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปโชว์อยู่แล้ว
อืม ครับผมก็เราพยายามกันมาเป็นปีๆนะครับ
ครับ
เรามีศิลปินทาง Hitman เนี่ยมีศิลปินแจ๊สที่มาจากสแกนดิเนเวียนอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนของพี่โก้ที่ชื่อว่าคุณจาคอบแดเนลเซน
โอ
ครับ
เป็นเพื่อนที่น่ารักมาก
้ ครับ
แล้วก็เป็นคนช่วย ช่วยพูดช่วยคุยกับ organizer ที่นั่นนะครับเพราะว่าการพูดคุยอย่างเดียว
อ๋อ ช่วยการันตีว่าโก้เจ๋งนะ
อ่า ใช่คือพอจาคอบมาที่นี่เราก็พยายามเล่นและเล่นกับเขา
ครับ
นะครับพยายามทำให้เขาดูว่าจริงๆนักดนตรีไทยเนี่ยไปกับเขาได้นะแค่นั้นยังไม่พอก็ต้องส่งผลงานส่ง วิดีโอส่ง YouTube ส่งอะไรให้เขาดู
อืม
ครับ
จนท้ายที่สุดหนึ่งปีให้หลังนะครับก็ ชื่อเราก็จะไปปรากฏอยู่ที่
อ๋อ
ที่โปรแกรมที่นั่น
แล้วเชื่อมั่นว่าการที่พี่โก้ได้ไปแสดงที่เดนมาร์กเนี่ย
อืม ครับผม
อันหนึ่งคือเป็นเพลงแจ๊สแล้วแน่นอนว่าต้องอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ไปแสดงฝรั่งเขาฟังเพลงที่ในหลวงเราแต่งเป็นยังไงบ้าง
แน่นอนครับ โอ้โหก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจ
ครับ
ที่นั่นจะเล่นเพลงแจ๊สที่เราเรียกว่า Standard Jazz ก็คือ
ครับ
ก็คืออเมริกันแจ๊สนั่นแหละนะฮะแล้วก็ผสมความเป็น European เข้าไปคลาสสิกเข้าไปแต่
ครับ
พอพี่โก้ไปถึงคนไทยหลายๆคนที่อยู่ที่นั่นบางบางคนไม่ไม่ทราบว่าพี่โก้ไปแต่พอขึ้นเวทีแล้วเราได้เป่าเพลง
เป็นยัง
อืม
คนก็จะเดินมาหาเลยอุ้ยคนไทยมา
ไง
อ๋อ
เพราะบางคนไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ว่าอย่างตอนเราไปเราก็ได้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ที่นั่นนะครับได้ลงหนังสือพิมพ์ก็บางคนไม่ได้อ่าน
ครับ โอ้ อืม
พอได้ยินว่าเล่นเพลงพระราชนิพนธ์อุ้ยคนไทยนี่ก็จะเดินมาหากันท่าน ท่านทูตไทยก็เราก็ได้เข้าไปพบนะครับแล้วก็
ครับ อ๋อ
นำข่าวนำเรื่องดีๆไปเล่าให้ท่านฟังด้วย
ครับอ่านั่น
ครับสื่อเดนมาร์กถามพี่โก้ว่าไงบ้างครับ
สื่อเดนมาร์กถาม ไม่ใช่เฉพาะสื่อนะเออนี่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจอีกอย่างนะน้องเต้นน้องบอย
ครับ
ครับ
สื่อเนี่ยพูดอยู่แล้วเรื่องเมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างดนตรีแจ๊สที่เมืองไทยเป็นอย่างไรอะไรฮะแล้วก็ถามถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
โอ้
ว่าเป็นเป็นยังไงบ้าง
ทราบทราบเรื่องอาการป่วยด้วย
ทราบด้วยนะครับมากกว่านั้นนะครับมีคนคนหนึ่งพี่โก้เล่นคอนเสิร์ตอยู่เล่นจบปุ๊บก็ออกมาหน้าหน้าหน้าผับที่เล่นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมีคนแก่คนหนึ่งอายุเก้าสิบหก
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกเดินมาดูคอนเสิร์ตได้นะน้องน้องน้องบอยเดินใช้ไม้เท้ามาแล้วก็คนถ่ายรูปเต็มเลย
โอ้โห
อืม
เอ๊ะใครวะเนี่ยเป็นใครวะเนี่ยก็เลยถามถามไปถามมาสรุปว่าเป็นนักไวโอลิน
มาตามตอนเช้า
ระดับ
เดี๋ยวบอก
ที่ดังที่สุดที่สแกนดิเนเวีย
โอ้โห
และอายุเก้าสิบหกก็ยังเดินมาดูคอนเสิร์ตแจ๊สนะครับ
เสร็จแล้วรีบกลับเลยปะ
ครับ
ที่นู้นไม่ต้องห่วงอายุ
ขึ้นไปทำรายการให้หมดแป๊บนึง
สามขวบสี่ขวบก็มาฟังแจ๊ส
ครับ
อืม
เก้าสิบหกคนนี้เดินมาปุ๊บเราก็ไปจับมือทีนึงขอขอถ่ายรูปบ้างนะฮะเหมือนกับคนอื่นๆคุณคุณลุง
วิทย์มาเข้า
อ่ะ
คุณลุงคุณปู่คนนี้ทักทักพี่โก้บอกว่า
ครับ
คำแรกเลยถามถึงพระในหลวง
อืม
ไม่ได้ถามถึงว่าเออเป็นยังไงมาเล่นดนตรีถามถึงในหลวงเป็นยังไงบ้างสบายดี
ครับ
โอ้โห
ไหม นะครับก็
ก็นี่คือความความเรียกว่า
ภาคภูมิใจนะฮะ
ภาคภูมิใจเป็นตัวแทนคนไทยของพี่โก้ซึ่งจริงๆแล้วมีอีกหลายหน่วยหลายภาคที่อาจจะเป็นความภาคภูมิใจของคน
มาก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  อืม
ครับ
ไทยแบบนี้ชวนมาคุยกันได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องบันเทิงนี่เดี๋ยวให้พี่สุวิทย์กับพี่พรพัฒน์
ฮะ
ครับผม
ครับ
คุยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆ
ครับ
แต่ว่ายังมีเรื่องที่ฝากคุณผู้ชมสั้นๆ ใครที่เป็นแฟนเพลงของคุณศรีสไลสุชาติวุฒินะครับแหลมเสน่ห์
พี่โก้เป็นแขกรับเชิญด้วย
รุ่นใหญ่พี่โก้โชว์
ค่ะ
อ๋อใช่
ด้วย อยากได้บัตรแจกกันห้ารางวัลรางวัลละสองที่นั่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มานะครับมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์เก้า พิมพ์ชื่อนามสกุลมาละกัน
ครับผม
ขอก่อนเลยได้ไหมคะ
นะครับฮะเอาก่อน
ขอก่อน
<laughs> นะครับเช้านี้ขอบคุณพี่โก้มากครับ
แฟนตัวยงค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
เชิญพี่แดงชื่อสุวิทย์ครับ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณ